สรุปผลการแข่งขัน ฟุตบอลเอเชียนคัพระหว่างทีมชาติไทย พบกับทีมชาติซาอุ เป็นทีมชาติไทยที่สามารถยันเสมอทีมชาติซาอุได้0ประตูต่อ0จึงทำให้ทีมชาติไทย ผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายอย่างสวยงาม โดยจะต้องไปพบกับ อูซเบกิสถาน ในวันที่ 30 ซึ่งนัดนี้ ทีมชาติไทย จัดผู้เล่นชุดที่ 2 ลงอย่างครบครัน แล้วก็สามารถ ยันเสมอทีมซาอุได้ ซึ่งทำให้ทีมชาติไทยแข่งมา 3 นัด ชนะ 1 เสมอ 2 โดยไม่เสียประตูให้กับทีมไหนเลย ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของ ทีมชาติไทย ซึ่งคุมทีมโดยโค้ชอิชิอิชาวญี่ปุ่น ที่ทำปรากฏการณ์ใหม่ของวงการฟุตบอลไทย ขึ้นมาอย่างสวยงาม ฉะนั้นรอบ 16 ทีมสุดท้าย ขอให้พี่น้องชาวไทย โปรดติดตามและเป็นกำลังใจเชียร์ทีมชาติไทยด้วยนะครับ และท้ายนี้ ก็ต้องขอขอบคุณ ฟุตบอลทีมชาติไทย สตาฟโค้ช และ ผู้บริหาร ทุกๆท่าน ที่นำความสุข มาให้พี่น้องชาวไทยได้ชื่นชมกัน และ ขอภาวนา ให้ทีมชาติไทย ผ่านรอบ 16 ทีมสุดท้าย เข้าไปสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ และก็ ขอให้พี่น้องชาวไทยช่วยส่งแรงใจ ไปเชียร์ถึงขอบสนามด้วยนะครับ ขอบคุณครับท่าน
Comes, when the moment comes, when the moment comes, you be ready. Don't listen to the voice saying never, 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 no. Come on, come on, give me that smile. Come on, come on, for one more mile. Come on, come on, keep running at the speed of light.